มึงมึงเต้าข่าวกลัวไม่ได้ข่าวหรอหรือว่าไง เออช่องเจ็ดก็เหมือนกันคืออะไรมึงเต้าข่าวกลัวไม่ได้ข่าวกลัวไม่ได้ยอด engagement หรอหรือว่าไง เออบิ๊กไม่ได้เป็นคนขับเว้ยน้องไม่ได้ขับ ทีมงานขับแล้วไม่ได้ชนด้วยเขามาชน มึงต้องพาดหัวข่าวให้แม่งถูกต้องแต่นี่พาดหัวข่าวบิดเบือนน่ะพรบคอมชัดๆ อืม แต่บอกว่ามีกล้องเขาชนชนตรงไหนชนกี่โมงชนเนี่ยเนี่ยรูปเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ย คือมึงแบบ ชนกี่โมงเนี่ยดู เนี่ยค่ะ ชนแบบไหนทำไมยุบด้านข้างเนี่ย เออชนแบบไหนเนี่ยยุบด้านข้างชนมันก็ต้องเป็นข้างหน้าไหมอ่ะนี่ด้านข้างน่ะเขามาชนไง เออก็ต้องพาดหัวข่าวให้ถูก แต่พาดหัวข่าวแบบนี้คนอื่นเสียหายไง แล้วอันนี้นะเดี๋ยวฝากหน่อยปล่อยนะปล่อยให้บุตรหลานไปเว้นผู้ปกครองผิด การเว้นป่วนเมืองนะคะอันนี้ฝากด้วยหรือการขับขี่จักรยานยนต์เพื่อประลองความเร็วบนถนนไม่ได้มี แค่ผู้กระทำความผิดนะคะผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะนอกจากผู้ขับขี่จะต้องมีความผิดแล้วหลายข้อหาเช่นขับรถโดย ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นขับรถในลักษณะผิดวิสัย ขับรถโดยประมาทหวาดเสียวและแข่ง รถโดยไม่ได้รับอนุญาตและแล้วเจ้าของรถ ที่ผู้ต้องหานำขับขี่จะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาสนับสนุนกระทำความผิดหรือถูกผู้ปกครองด้วยของเด็กแว้นจะถูกทำทัณฑ์บนด้วยหากบุตรหลานกระทำความผิดซ้ำจะมีโทษนะคะและประเด็นคือ เคสเนี้ยตำรวจได้ดำเนินคดีเด็กแว้นหรือยังที่แข่งรถ ได้ดำเนินคดีหรือยังได้ดำเนินคดีพ่อแม่เด็กแว้นหรือยังที่แข่งรถวันนั้นน่ะแข่งรถจนมีผู้เสียหายเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยได้ดำเนินคดีหรือยังวันนั้นน่ะ เอออันนี้ก็ขอฝากถึง คุณตำรวจด้วยค่ะวันนั้นได้แจ้งความดำเนินคดีเด็กแว้นที่แข่งกันหรือยังได้จับหรือยัง เออเอาให้เสมอภาคได้แจ้งความดำเนินคดีแม่มันหรือยังที่ปล่อยลูกมาเว้นกลางถนนเนี่ยแข่งรถกลางถนนเนี่ย พยานเยอะเนี่ย เออ หาข้อมูลนิดนึงน่ะของขึ้นหรือ ของขึ้นเอาตรง แล้วแต่งรถด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในกรณี และประเด็นคือน้องมาทางตรงทางตรงทางตรงเลย แล้วขับมาแบบซูเปอร์แมนน่ะ งงมากงง สภาพถนนวันนั้นออกจากงานคือรถติดมากทีมงานไม่สามารถขับเร็วได้เขาไม่ได้ซิ่งมา หน่อยใช่ทุยไปดูข่าวละทุยคิดว่าไงมันทุเรศไปไหม คือทุเรศที่แม่จะด่าไหม มึงไม่ได้ป่ะ ถูกไหม คือนอนขับมาแข่งและซิ่งรถเป็นสิบยี่สิบคัน มาทั้งซ้ายทั้งขวาแบบมาแบบเรียงอ่ะคนอื่นใช้รถใช้ถนนเขาก็บอกว่าระวังด้วยระวัง เออแล้วก็ไปชนข้างหน้า บอกบอกน้องแล้วบอกว่าให้ศาลตัดสินน้องก็บอกว่าก็ก็ไปตามกระบวนการชั้นศาลแม่ แต่ประเด็นคือข่าวมาเต้าข่าวมาบิดเบือนให้น้องเสียหายสื่อต้องรับผิดชอบนะคะที่เต้าข่าวแบบนี้ สื่อก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน แล้วสื่อพุ่งเป้าไปที่บิ๊กเลยประเด็นบิ๊กไม่ได้ขับคุณก็ต้องบอกเป็นรถเป็นรถบริษัทแต่ ใครขับคุณก็ระบุไปสิ แต่เนี่ยสื่อเนี่ยพุ่งเป้าไปที่บิ๊กแล้วบอกบิ๊กไม่รับผิดชอบบิ๊กไม่ไปงานศพ ประเด็นบิ๊กไม่ได้ขับ พอไม่ได้ขับคนที่ขับเขาก็ต้องไปงานศพอยู่แล้วเขาก็ต้องส่งตัวแทนไปอยู่แล้วถูกป่ะ คือเป็นรถของทีมงานไงเป็นรถบริษัท ไปขับแล้วน้องก็อยู่ในรถอย่างเงี้ย ลูกแม่คนดีจริงๆค่ะคนดีที่พาซิ่งป่วนเมืองสร้างความแบบ รำคาญให้คนอื่นๆเนาะแล้วก็สร้างทำให้คนอื่นเนี่ยต้องมาโดนสังคมโจมตี เขาทนายเขาคงแนะนำแล้วแบบไม่เซ็นอยู่แล้ว ไม่เซ็นอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ต้องดูกล้องป่ะตามข้อเท็จจริงใช่ไหม เป็นนี่นี่ก็ไม่เซ็นเหมือนกัน มอบอำนาจไปสิ อ่า เด็กที่เสียเป็นเพื่อนของหลานหลานสาวเราซึ่งหลานบอกว่าเด็กพวกนี้เล่น ยุ่งกับยาเสพติด ที่แรงเสร็จแล้วชวนกันไปแข่งวันนั้นได้ตรวจ หรือเปล่า ได้ตรวจแอลกอฮอล์หรือเปล่า มีการตรวจแอลกอฮอล์ตรวจสารเสพติดผู้ขับขี่หรือไม่ กูจี้ไปแบบนี้เลยตำรวจได้ตรวจไหม ได้ชันสูตรไหมว่ามีหรือไม่ ถ้ามีเนี่ยมึงโดนสองมีใบขับขี่ไหม สามใส่หมวกกันน็อกไหม สี่มันแข่งรถใช่ไหม อ่าเอาไปทุกประเด็น แล้วชนคนอื่นแล้วขับไปชนเขาแล้วตุยเองเนี่ยถ้าเขามาทางตรงแล้วขับพุ่งมาแบบนี้ ต้องให้เขารับผิดชอบเหรอเออแต่ถ้าเขาเปลี่ยนเลนกระทันหันมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ยังไงคุณก็ไปพุ่งชนเขาอ่ะพุ่งชนซ้ายอ่ะยังไงก็ผิด เออเอาอย่างนี้กี้อ่ะ ครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วนะคะ กี้อ่ะขับรถเส้น เซ็นทรัลแจ้ง ก็ขับมันมีสี่เลนเนาะสี่เลน สองสามกี้อยู่เลน กี้อยู่เลน อ่าอยู่เลนหนึ่ง กำลังจะเข้าเลนเออกี้อยู่เลน กี้อยู่เลนสองไม่ใช่เลนหนึ่งเลนสอง เอ่อ ถ้าตาม ถ้าตามที่แบบ ความรู้สึกเรา เราก็ผิดแหละ อันเนี้ยตามความรู้สึกเราแบบ แต่เขาบอกว่าเขาอ่ะคือกี้อ่ะชนเขากลางลำเลย กี้ชนเขาแบบ ข้างหน้าค่ะ คือกี้อยู่เลนที่สองเขาปาดหน้ากี้มาแล้วกี้ก็ชนเขาข้างหน้าประตูประตูหน้า ประตูหน้าข้างหน้าเลยข้างๆข้างๆประตูข้างหน้ากี้ชนเขา เสร็จปุ๊บ ไปถึงตำรวจกับประกันตำรวจบอกว่ากี้ไม่ผิดเพราะอะไรเพราะเขาปาดหน้าและชนแต่ความรู้สึกกี้อ่ะเออกี้ผิดกี้ชนเขา กี้ยอมรับว่ากี้ผิดกี้ชน ต่อให้เขาจะปาดหน้าแต่กี้ชนเขากี้ผิดกี้บอกว่าไม่เป็นไรต่างคนต่างซ่อม แต่รถกี้มีประกันนะรถเขาไม่มีประกันแต่ถ้ากี้ยืนการว่ากี้ไม่ผิดเขาต้องซ่อมรถกี้นะคะหลายหมื่นรถกี้เราขับรถเบนซ์น่ะเขาต้องซ่อมรถกี้หลายหมื่นซึ่งตามกฎหมายแล้วกี้ไม่ผิดเลยเพราะอะไรเพราะกี้อยู่ในเลนที่สองปกติและกี้ขับตรงแต่เขาปาดหน้าและกี้ชนเขา เออตำรวจบอกว่ากี้ไม่ผิดดูกล้องดูอะไรหมดแล้วไม่ผิดเคสนี้กี้ชนเขา นะคะอันนี้กี้ไม่ผิดเพราะว่าเขาปาดหน้ากี้ อืม แต่ความรู้สึกเราเออเราผิดแหละแต่ว่าจะให้เรา เอ่อไปซ่อมรถเขาเราไม่ซ่อมเพราะคุณก็ปาดหน้าเราจริงคือประเด็นคือรถมันติดหลายหลายเลนอ่ะสี่เลนอ่ะรถมันติดหมดเลยแล้วคุณอยู่ๆคุณปาดปึ้มเราก็ชน เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ขับจี้อยู่แล้ว เราชนคันของคุณ ถ้าเราขับจี้คันข้างหลังก็ต้องชนเราเหมือนกัน นั่นแหละ อันนี้กรณีนี้ไม่รู้ว่ามีมีการเปลี่ยนเลนหรือไม่อันนี้เราเราเราก็ต้องแบบกลางๆแต่ประเด็นคือคุณลูกของคุณแม่ไปชนเขาจริงๆชนแล้วตุยไม่ใช่เขาชนคุณเพราะฉะนั้น บิดเบือนตั้งแต่บอกว่าโดนชนไม่ใช่คุณมาชนเขาแล้วคุณตุย เออคุณต้องพูดให้ถูก เนาะ แต่ละคนแต่ละมือแต่ละเดบ ให้พรบซ่อมครับประกันอืมใช่ แกอยากได้เงินแน่นอนให้ประกันจัดการ อ่ะอ่ะทุยขึ้นมา อุ้ย ไหนคุยกดกดมาทุย ทุยกดมาหน่อยดิลูก เอาอีกยุทธใช่ไหม สลับยุทธเออสลับยุทธก่อน ให้ให้ทุยอธิบายเพราะว่าแบบแบบนี้มันมันไม่ถูกไง มันต้องแยกเป็นเรื่องๆไปไง เออสลับยุทธสลับยุทธก่อน แล้วคือลงข่าวคือจงใจโจมตีฝั่งเดียว แต่ละแต่ละอัน จงใจโจมตีสุดอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ทุยมาอธิบาย
สวัสดีครับ
ทุยเห็นภาพแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับเห็นเห็นข่าวแล้วเห็นข่าวแล้วเห็นรายละเอียดแล้วครับ
หนูคิดว่าไง
เขาไปร้อง เขาไปร้องกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ทุยมองอ่ะ แม่หิว
หิวใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วทำไมต้องโจมตีบุคคลน่ะ
เออปกติเรื่องอย่างเงี้ยมันดำเนินการเงียบๆก็ได้นะดำเนินการแบบขั้นตอนปกติอะใช่ป่ะแม่
อืม
เออ คือเราเราขึ้นศาลปกติอะอันนี้มันต้องทำให้เป็นข่าวก็ไม่รู้เขาต้องการอะไรมันมันต้องมีเรื่องที่เขาต้องการแหละ
จะกดดันจะกดดันให้บิ๊กมาจ่ายให้เหรอ
ไม่เกี่ยวดีคนขับไม่ใช่บิ๊ก
อืม คนขับไม่ใช่บิ๊กด้วย และเขาไม่ได้มีแอลกอฮอล์ไม่ได้ขับประมาท
ใช่ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือถ้าสมมติลองมองย้อนพฤติการนะอันเนี้ยทุยไม่ได้เก่งกฎหมายหรืออะไรนะพฤติการก็คือ
อืม
ไม่มีใบขับขี่
อืม
อ่าอายุสิบหก ครอบครัวปล่อยมาขับได้ยังไง
แข่งรถ อืม
ครอบครัวไม่ดูแลเหรอ เออ
ใช่
แล้วมาขับแบบเนี้ยมาแล้วเราเรายิ่งแบบ จากจากแบบว่าทุยไปดูนะก็คือมันมีข่าวว่ารังสิตมีเด็กแว้นเยอะแยะมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะก็ยังมีอยู่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ครับ
อืม แล้วก็บอกว่าบิ๊กไม่ไปร่วมงานศพก็บิ๊กไม่ใช่คนชนบิ๊กต้องไปร่วมงานศพทำไมอ่ะ
ใช่
คือกูงงอ่ะ
แล้วทุยทุยเห็นสภาพรถรถก็คือเขาชนจากด้านข้างประตูทาง ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ใช่
ถ้ามองอ่ะถ้ารถตู้จะไปเบียดเขาเป็นไปไม่ได้นะการขับรถตู้อ่ะเขามีแต่เบียดแล้วอยู่เลนร่องกลางอันนี้ต้องต้องไปดูในสำนวนครับแล้วก็น่าจะไปดูกล้องวงจรปิด ถ้าสมมุติทุยมองนะเออ แต่ แม่ได้เห็น คลิปกล้องหน้ารถยัง
เห็นแล้ว
มีรถมอไซค์เห็นรถมอไซค์ปะ
เห็น
เขาปาดมาจากด้านข้างใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วล้มใช่ไหม
ใช่
ก็ ชัดเจนอะ ถ้าสมมุติอย่างนั้นอะ เออคือ เปลี่ยนเลนกระทันหัน แล้วก็ ถ้าสมมติเจอเด็กแว้นนั้นเราก็คิดอยู่อ่ะตำรวจเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าว่า ว่าอะไรอ่ะ มันพวกป่วนเมืองอ่ะพวกแบบว่า มันผิดกฎหมายอยู่แล้วเราก็เคยเห็นประจำใช่ป่ะเวลาคนเขาขับเด็กแว้นเด็กแว้นขับอ่ะก็จะมีย้อนสอนบ้างขับรถ เอ่อกลับรถบ้างอย่างเงี้ยมันเป็นพฤติการอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ครับเป็นหวัดเป็นหวัด <laughs> สองวันแล้ว
และประเด็นน่ะประเด็นคือ เขาไม่ได้ขับรถชนคุณและตุย
อือฮึ ถามถามถามว่าครอบครัวครอบครัวผู้เสียชีวิตจะได้อะไรไหมได้อยู่แล้วครับมันมีพรบภาคบังคับกับภาคสมัครใจแต่อยู่ที่ว่าภาคสมัครใจจะได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละ
อืม เนี่ยบอกแม่แม่เขียนอย่างนี้คนขับไม่ใช่บิ๊กแต่หลายเพจจงใจทำข่าวโจมตีบิ๊กแล้วแม่ให้ข่าวว่าบิ๊กไม่ไปร่วมงานศพแล้วทำไมต้องไปล่ะ คนขับเขาไปร่วมงานแล้วประเด็นเขาไม่ได้เป็นคนขับ เป็นคนขับ ลูก
อืม ก็ก็เหมือนเอาง่ายๆอะเรามองง่ายๆนะแท็กซี่ขับ แท็กซี่ขับเราเราเป็นผู้โดยสาร อ่าแท็กซี่เกิดอุบัติเหตุเราต้องไปรับผิดชอบแทนแท็กซี่ไหมล่ะ ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
แค่นั้นนะมองแค่นั้นนะ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติแท็กซี่มันเขาไม่ได้เป็นฝ่ายผิดเขาไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยประกันจัดการ
ใช่ ประเด็นเขาไม่ได้เป็นคนขับชนลูกแม่ตุยแล้วลูกชายคุณเป็นคนขับลูกชายแม่ เนาะ เป็นคนขับมาชน รถตู้แล้วตุยแล้วตุยเอง
ใช่
อืม พูดอย่างนี้แหละ ขับชนตุยเอง มาให้ข่าวให้ข่าวบิดเบือนไปนะ
คอยคอยดูนะถ้าสมมติเป็นเป็นแบบเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบพล็อตเรื่องเดิมๆอ่ะถ้าสมมติไม่ได้ก็จะหาว่าเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วทำให้แบบว่าเอ้ยใช่ป่ะแม่แม่คิดแบบแบบผมว่า ถ้าสมมติ ขึ้นศาลแล้วแม่นางไม่ได้ในสิ่งที่นางคิดว่าได้อ่ะ
อืมเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยก็คิดว่าต้องจ่ายตังค์ประเด็นน่ะทำไมต้องจ่ายตังค์ล่ะ
เออ
คือประกันเขาไม่ยอมจ่ายอยู่แล้วถ้าไม่ผิดประกันไม่จ่ายอยู่แล้ว
ใช่ คือคือเรารู้อยู่แล้วเราซื้อประกันมาทำไมถ้าสมมติเราเป็นฝ่ายผิดอ่ะเออประกันเรามีประกันไว้เพื่อความอุ่นใจสำหรับเรา เออ แต่ถ้าสมมติประกันเขาไม่ไม่จ่ายอ่ะมันก็แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่ประกันเขาท้วงติงอยู่นะณเคสนั้น เหมือนอย่างเช่นเราขับไปชนกันประกันคุยกันอย่างเงี้ยเออเขาเขาคุยตกลงกันได้ถ้าสมมุติแบบว่าเฮ้ยประกันคุยกันไม่ได้แสดงว่าประกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขามั่นใจแล้วว่าเออเขาถูก เขาไม่ยอมอย่างเงี้ย <laughs> มันจะมีนะถ้าสมมติคนเคยเจอเคสแบบเนี้ยจะจะรู้ครับ
แม่ไงวันตอนปีที่แล้วแม่ขับรถ ก็คือเขาปาดหน้าแม่แล้วแม่ชนเขาแต่แม่รู้สึกว่าแม่ชนแม่ผิดแม่รู้สึกแค่นี้เลยว่าแม่ชนแม่ผิดแต่ประเด็นถ้าตามกฎหมายเขาปาดหน้าแม่และแม่ชน ประกันแม่ไม่จ่ายนะวันนั้นน่ะประกันบอกว่าคุณนิกกี้ไม่ไม่ผิดนะครับตำรวจก็บอกคุณนิกกี้ไม่ผิดแต่เขาอ่ะฝั่งคู่กรณีแม่ไม่มีประกันหนูแกป่ะเขาต้องซ่อมรถตัวเองแล้วเขาต้องมาซ่อมรถแม่ไม่ไหวแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรที่ชนเขาจริงไม่เป็นไรก็ต่างคนต่างซ่อมประมาทร่วมจบ
อืม อืม
ง่ายไหม
ใช่ มีมีมีแบบไอ้นี่ด้วยนะแบบว่าอันนี้แบบพูดพูดแบบว่าในในในความเป็นจริงนะสมมุติว่าไม่ผิด ไม่ผิดแต่ยังบอกว่าเป็นฝ่ายผิดก็มีนะ
นี่แม่ไงแม่ล่าสุดไงคือแม่แม่แม่บอกว่า
เออแบบว่าเห็นใจฝ่ายตรงข้ามอ่ะถูกปะล่ะ ใช่
พี่ถ้ากี้แม่งบอกว่ากี้ไม่ผิด แล้วแล้วคนก็จะสาปกี้อยู่ดีเพราะเป็นนิกกี้ขยี้ข่าว ตคนต้องมองกูผิดอยู่แล้วเพราะแม่งกูแม่งสัญลักษณ์ของความเหี้ยหนู get ปะ
ว้ายตายแล้วอย่าไปคิดแบบนั้นสิ
ไม่คือนิกกี้เลวอยู่แล้วไง